ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชม ในยามขับรถ หรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ อาจารย์คิดถึงนะ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2565 ของชาวราศีกุมภ์ได้แก่ Ten of Chalices Justice Ace of Chalices The Emperor Ten of Swords Queen of Chalices The Moon Queen of Pentacles Seven of Pentacles The Magician and Queen of Swords เอาละชาวราศีกุมภ์คะ มาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์เรื่องมีอยู่ว่า เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์ในวิดีโอคลิปนี้ จะบอกเล่าถึงปมประเด็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์บอกเล่าถึงปมประเด็นปัญหาว่า ระยะนี้ราศีกุมภ์บางคน พยายามประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ แม้ว่าบางครั้งคนรักทำให้คุณไม่พอใจ แต่คุณก็ถือว่าคุณเคยผ่านเรื่องราวร้ายๆมาแล้ว กว่าจะรักกันได้จนถึงวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งชาวราศีกุมภ์บางคนเคยล้างลากับคนรักมาแล้ว และวันนี้อาจได้หวนกลับมาคบกันใหม่ คุณมีประสบการณ์แล้ว และได้เรียนรู้ว่าถ้าคุณจะเก็บรักษารักเอาไว้ คุณต้องฝึกความอดทนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จะปล่อยให้หัวใจเปราะบางเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว ไม่ว่าเวลานี้จะเกิดปัญหาอะไร คุณต้องมีจิตใจเข้มแข็งและเผชิญปัญหาให้ได้ เมื่อคุณตระหนักได้ดังนี้ ก็พยายามทำจิตใจให้เข้มแข็ง การทำจิตใจให้เข้มแข็งอาจหมายถึงว่าตกผลึกในใจให้ได้เสียก่อนค่ะ คนคนนี้คุณยังอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาไหม นั่นหมายถึงว่าที่ผ่านมาคุณย่อมรู้พื้นฐานอุปนิสัยคนรักดีว่าเขาเป็นคนแบบไหนซึ่งความเป็นตัวตนและธาตุแท้ของเขาบางอย่างเขาเป็นอย่างไรก็จะเป็นแบบนั้นจนวันตายเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วคุณจะทนอยู่กับคนประเภทนี้ได้ไหมและที่ผ่านมาจนถึงวันนี้คุณบรรลุกับปัญหาทั้งหมดแล้วว่าการคบกับคนคนนี้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนคนนี้คุณต้องเจอปัญหาอะไรบ้างดังนั้นวิธีเดียวถ้าคุณจะอยู่กับเขาคือคุณจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งต่อให้แต่ก่อนคุณเป็นคนเปราะบางแต่ถ้าหากว่ามาเหยียบอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วถือว่าเป็นไฟล์บังคับค่ะก็ต้องเข้มแข็งค่ะไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเองหลังจากที่คุณฝึกตัวเองให้มีความเข้มแข็งทรหดอดทนแล้วคุณต้องไม่หมดใจที่จะแสดงให้คนรักได้เห็นว่าต่อให้เขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจคุณก็ยังคงมีมุมมองเชิงบวกไม่เคยหมดใจรักเขาและจะไม่ทิ้งเขาไปไหนเมื่อคุณแสดงให้คนรักเห็นแบบนี้จึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า มาถึงวันนี้ราศีกุมภ์คะแม้ว่าคุณจะเห็นปัญหาบางอย่างตำตาตำใจคุณอยู่แบบนั้นเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกแล้วความเป็นตัวตนท่าแท้ของเขามันแก้ไม่หายและจะเป็นอยู่แบบนี้ตลอดไปซึ่งถือว่านี่คือความจริงและความจริงนั้นคุณต้องเผชิญความเจ็บปวดบางเรื่องแน่นอนว่าต่อไปนี้คุณจะทวงถามเอาความถูกต้องบางอย่างไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าจะคบกับคนคนนี้คุณต้องยอมรับเรื่องราวแย่ๆบางอย่างให้ได้ต่อให้มันตำตาตำใจคุณก็เถอะความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเมื่อเวลาที่เรื่องราวร้ายๆมากระทบจิตใจคุณคุณก็ไม่สามารถไปโอดครวญให้ใครฟังได้แล้วนะคะและจะกล่าวโทษคนรักไม่ได้อีกด้วยเพราะถือว่าคุณยอมเขาเองและเมื่อความสัมพันธ์เป็นแบบนี้บางครั้งราศีกุมภ์ก็อดไม่ไหวที่จะคุยกับตัวเองว่านี่ฉันตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมที่จะอยู่กับคนคนนี้จะเก็บรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้ภาระหน้าที่ของชาวราศีกุมภ์กับการเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้ก็คือเพื่อสานต่อความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนและมั่นคงนะคะแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนละเอียดพื้นฐานนิสัยของชาวราศีกุมภ์ถ้าหากว่าคุณสนใจสิ่งใดแล้วคุณจะศึกษาชอบวิเคราะห์เจาะลึกจนคุณได้เห็นปมประเด็นปัญหาของคนรักที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนและมากระทบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักถ้าคุณเอาเรื่องนั้นมาคิดคุณจะทุกข์ใจและอยู่กับเขาไม่ได้เลยค่ะ เรื่องนี้ราศีกุมภ์ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดอีกทั้งปมประเด็นปัญหานั้นพอคุณรู้ลึกรู้ดีแล้วคุณต้องเก็บงำเอาไว้ในใจด้วยไม่สามารถทวงถามไม่สามารถเคลียร์ใจ กับคนรักได้เลย จะรู้จะเห็นอะไรเก็บไว้ในใจเท่านั้น ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อาจมีปมปัญหาหนึ่ง มันเป็นปัญหาซับซ้อน และนอกจากจะเป็นปัญหาซับซ้อนแล้ว มันยังเป็นตัวตัดสินคุณค่าของความเป็นคน จากประสบการณ์ให้คำปรึกษาส่วนตัว คุณผู้ชมบางคนก็มีปัญหาว่า คนรักไปมีลูกกับคนอื่น แม้ว่าเขาจะรักคุณมากแค่ไหน แต่เขาก็ไม่สามารถจบสิ้นสุดความสัมพันธ์กับคนที่เขาไปมีลูกด้วย เพื่อรับผิดชอบต่อหน้าที่ ถ้าเขาละเลยหน้าที่ก็ถือได้ว่าเขาไม่มีความเป็นคน ดังนั้นคุณผู้ชมที่มาปรึกษาส่วนตัว ถ้าเขาตัดสินใจที่จะอยู่กับคนรักต่อไป ต้องกำกืนฝืนทน อยู่กับปมประเด็นปัญหานั้นตลอดชีวิต และปัญหาก็กลายเป็นหอกข้างแคร่ ทิ่มแทงใจทุกวันทุกวันทุกวันก็ต้องฝึกทำใจให้ได้ค่ะ ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งคุณผู้ชมท่านนั้นก็จะมาฝึกความเข้มแข็งกับอาจารย์ โดยอาจารย์ใช้วิธีจิตบำบัดฝึกให้มีหัวใจที่เข้มแข็ง สามารถดำรงคงอยู่ท่ามกลางปัญหา และอาจารย์ตระหนักดีว่า แม้ว่าคุณจะเกิดราศีกุมเหมือนกัน แต่ละคนก็มีเรื่องราวของปัญหาแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับการดำรงชีวิตจริงของชาวราศีกุมแต่ละคนนะคะเอาล่ะ เมื่อคุณตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาต่อไป ฉะนั้นคุณต้องฝึกมองข้ามปัญหาที่มาบั่นทอนจิตใจให้ได้นะคะ และอาจารย์ก็เข้าใจค่ะ ต่อให้คุณพยายามทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้ว แต่ถ้าหากว่าจิตใจคุณได้รับการกระทบกระเทือนจากปัญหานั้นทุกวันทุกวัน แน่นอนก็มีบ้างที่คุณจะส่วนเซ แต่สุดท้ายชาวราศีกุมคะ ถ้าคุณตกผลึกในใจที่จะอยู่กับเขาต่อไป จะคบกับเขาต่อไป คุณชั่งใจดีแล้วว่า เอาเถอะเป็นไงเป็นกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ความอดทนของคุณคงไม่สูญเปล่า ถ้าหากว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมีค่ามีความหมายในชีวิตคุณ เรื่องประเภทแบบนี้ว่ากันไม่ได้นะคะ และไม่สามารถดูถูกจิตใจของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ในเมื่อว่าเราต่างมาจากครอบครัวที่เลี้ยงดูแตกต่างกันและเรามาจากสังคมสิ่งแวดล้อมแตกต่างกันอีกด้วย ดังนั้นต่างคนก็จะมีทัศนคติมุมมองต่อปัญหาแตกต่างกัน และมีหนทางในการแก้ไขปัญหาแตกต่างกันอีกด้วย แต่สำหรับความหมายของไพ่ในเดือนนี้ พูดถึงชาวราศีกุมที่ตัดสินใจว่าจะเก็บรักษาความรักเอาไว้ เมื่อคุณตกผลึกในใจได้ดังนี้ คุณจะยอมลงทุนซื้อใจคนรัก ด้วยการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสถ้าคุณคิดว่าคนนี้คือรักแท้ คุณจึงยอมลงทุนซื้อใจคนรัก คุณกลายเป็นพ่อพระแม่พระให้กับคนรักเลยค่ะ คุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา ไม่หนีไปไหน เผชิญกับปัญหานั้นไปพร้อมกับเขา ด้วยการกลืนความทุกข์ลงท้องไปให้หมด และไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับเขาอีกแล้ว เมื่อเวลาอยู่ต่อหน้าคนรัก คุณทำราวกับว่าคุณทนได้ ไม่หยิบยกเอาปัญหานั้น มาทวงถามมาพูด เหมือนแต่ก่อนที่คุณเคยทำ แต่เบื้องหลังของพ่อพระแม่พระมีสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ ราศีกุมดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ ผู้หญิงที่เห็นบนหน้าไพ่ เธอมีตำแหน่งเป็นราชินีนะคะ แต่จิตรกรวาดภาพเป็นราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์ไหล่ทรุดคอตกเลยค่ะ ใบหน้าแสดงความเบื่อหน่าย เหนื่อยล้าอ่อนแรงและทุกข์ใจมาก อากัปกิริยาแบบนี้หมายถึงว่า เธอดำรงตำแหน่งเป็นราชินี ท่ามกลางปัญหาเยอะแยะมากมาย ภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้ อุปมาอุปไมยเปรียบดังความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมบางคน ต่อให้คนรักเขารักคุณมากแค่ไหน แต่เขาก็นำพาปัญหามาให้ค่ะ นี่ละนะ ดังคำโบราณที่กล่าวไว้ว่า มีรักที่ไหนย่อมมีทุกข์ที่นั่นใช่ไหมคะ ชาวราศีกุม เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะ เผื่อจะมีหนทางให้คุณแก้ไขปัญหา เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกุมว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีกุม โอ้ย ชาวราศีกุมคะ พออาจารย์ร้องโอ้ยแบบนี้ ราศีกุมลุ้นไพ่ใบนี้แทบแย่เลยใช่ไหมคะ ราศีกุม มาดูหน้าจอมือถือให้ชัดๆนะคะ ว่าคุณได้ไพ่อะไร สุดท้ายคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ True Love รักแท้ค่ะการดำรงชีวิตจริงของคุณกับคนรัก ราศีกุมบางคนอาจได้รักแท้ แต่อยู่ท่ามกลางปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ กลายเป็นความรักประเภท คู่เวรคู่กรรมก็ได้ค่ะ หากว่าคุณมีหัวใจเปราะบาง แล้วคุณจะเผชิญปัญหาเคียงบ่าเคียงไหล่กันได้ยังไง รักครั้งนี้คุณต้องใช้ความอดทนอย่างมาก และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสิ้นสุด แต่ก็นั่นแหละนะ ในความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แม้ว่าจะเกิดราศีกุมเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะตัดสินใจเลือกทางเดินเหมือนกัน ราศีกุมบางคนก็คงไม่เอารักแท้แบบนี้ ไปหาใหม่ดีกว่าใช่ไหมคะ ส่วนราศีกุมบางคนก็มักน้อย ต้องยอมจำนนต่อโชคชะตา เอาคนนี้นี่แหละไม่หาใหม่แล้ว ฉะนั้นคุณจึงพร้อมใจที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่ เผชิญกับปัญหาร่วมกับคนรัก จูงมือกันเดินไปบนเส้นทางรักของคุณ เอาละชาวราศีกุมคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน คุณจะมีอาจารย์ที่เข้าใจและให้กำลังใจอยู่เสมอนะคะ แล้วเรามาดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกุมในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ